สนับสนุนรายการโดย PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันกับผมอันภูนาถคุณพลินนะครับกับรายการ The Doctor's Variety ครับ Variety สุขภาพดีๆ ที่มีแอปพลิเคชันสุขภาพเก๋ๆเด็ดๆ มาฝากกันในแต่ละสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้เช่นกันนะครับ เราจะมาพูดคุยกันโฟกัสเป็นพิเศษในเรื่องของภูมิแพ้ และเจาะลึกลงไปพิเศษอีกตามคำขอจากคุณผู้ชมครับ ที่แนะนำมาในแฟนเพจของรายการว่าอยากจะให้คุยกันเรื่องของภูมิแพ้ในเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆกันก่อนเลยครับ
แอปพลิเคชันสุขภาพวันนี้นะคะ Dr. Variety อยากจะแนะนำอาหารป้องกันโรคภูมิแพ้เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ อาหารป้องกันโรคภูมิแพ้นะคะ เป็นการดูแลสุขภาพอีกวิธีที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เชื่อไหมคะว่าโรคภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวอันดับต้นๆของผู้คนในเมืองใหญ่ เพราะเนื่องมาจากการมีชีวิต หรือว่าไลฟ์สไตล์ที่ต้องพัวพันกับควันรถ ควันพิษหรือแม้กระทั่งฝุ่นละอองต่างๆ เรียกได้ว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคภูมิแพ้นั่นก็คือกลุ่มเด็ก และก็กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเมืองใหญ่นั่นเองค่ะ การทานอาหารสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ถือว่าไม่ยุ่งยากนะคะ เรียกได้ว่าง่ายกว่าวิธีการกินของผู้ป่วยที่เป็นโรคอื่นๆ ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อาจจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่คำนึงถึงฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นค่ะเพราะถ้าร่างกายของเราไม่มีความสมดุลในภาวะร้อนหรือเย็น ร่างกายจะแสดงอาการป่วยและภาวะของโรคต่างๆออกมานั่นเอง เมืองไทยเป็นประเทศเมืองร้อน คนส่วนใหญ่จะมีร่างกายในเชิงร้อนมากกว่าชาวตะวันตก ดังนั้นควรเลือกรับประทานอาหารประเภทฤทธิ์เย็นค่ะ เช่นการทานผักผลไม้ พืชสมุนไพร หรือว่าน้ำพริก แต่ทว่าในปัจจุบันหลายๆคนมักจะทานอาหารเลียนแบบชาวตะวันตกเรียกว่าเน้นเนื้อนมไข่ ส่งผลให้ร่างกายเพิ่มฤทธิ์เป็นร้อนมากขึ้น ซึ่งเมื่อทานมากๆ ร่างกายจะมีอาการแสดงออกว่าเสียภาวะสมดุล เพราะมีความเป็นร้อนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นหน้าแดง ตาขาวเริ่มมีสีแดง อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ทั้งนี้โรคภูมิแพ้นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะร้อนจากภายในร่างกายมากเกินไป และเกิดการสะสมมานาน ผู้ป่วยจึงเร่งปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยการรับประทานอาหารเย็นอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง รวมทั้งหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างเด็ดขาดด้วยค่ะ อาหารต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารในกลุ่มที่มีคาเฟอีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนม ไม่ว่าจะเป็นเค้กเบเกอรี่ไอศครีมช็อกโกแลต หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารเคมีปรุงแต่ง และสารปนเปื้อน เช่น ฟอร์มาลีนในอาหารทะเล สีสังเคราะห์ สารกันบูด ผงชูรส ยาฆ่าแมลง เลือกรับประทานผักและผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant หรือยาธรรมชาติ เพื่อช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหวัด ภูมิแพ้ หรือว่าโรคที่ติดเชื้อง่าย เลือกใช้อาหารที่ปรุงจากธรรมชาติ เช่น ซีอิ๊วหมักธรรมชาติ มิโซะ เต้าเจี้ยว บ๊วยดอง และขิง แค่นี้นะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่จะเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
และตอนนี้ครับก็มาถึงช่วงของคนดังถามหมอดังตอบนะครับเราไปพบกับคนดังกันก่อนดีกว่าว่าคนดังของเราเป็นใครและถามเรื่องอะไรนะครับคุณนาเดียนั่นเองนะครับวันนี้
ค่ะคุณหมอคะมีคำถามนะคะอยากจะถามว่าโรคภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยมันเป็นยังไงคะป้องกันยังไงได้ไหมแล้วก็รักษายังไงค่ะ
เอาละฮะคำถามจากคุณนาเดียนะครับได้ยินได้ฟังกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวคำตอบมาแน่นอนกับคุณหมอคนดังคนเก่งของเราในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ